ชีวิตคนเรา มันก็มีล้มมีลุก มีนอน มีนั่ง มีมั่งไม่มีมั่ง ยามมีก็ได้ใช้ ยามบ่มี ก็ขอใช้คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง จวดนำกันคือเก่าครับ รายการกาแฟสะเดิด มันดีอีหลีพี่น้อง บ่ซั้นบ่มาบอกดอก ดื่มได้ดื่มดีกาแฟสะเดิด จวด พี่น้องจวดจวด